รัฐมนตรีดีอีเอส ตั้งทีมจับตากลุ่มเฟซบุ๊กย้ายประเทศกันเถอะ นายชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม กล่าวถึงกลุ่มเฟซบุ๊กย้ายประเทศกันเถอะ ที่กำลังเป็นกระแสในสังคมออนไลน์ขณะนี้ว่า ดีอีเอส ได้รับการร้องเรียน โดยผู้ร้องเรียนระบุว่ามีเนื้อหาสร้างความแตกแยก สร้างความเกลียดชัง และยังมีการแสดงความคิดเห็นเข้าข่ายหมิ่นสถาบันด้วย อย่างไรก็ตาม เท่าที่ติดตามเบื้องต้นพบว่าเนื้อหาส่วนใหญ่เป็นไปในเชิงแนะแนวการศึกษาและแนะนำแนวทางประกอบอาชีพในต่างประเทศ ซึ่งจริงๆก็เป็นเรื่องที่ดี และหน่วยงานภาครัฐเองก็มีการให้ข้อมูล และให้การสนับสนุนผู้ที่มีความพร้อมมาโดยตลอดอยู่แล้ว ทั้งในแง่การไปศึกษาต่อในต่างประเทศ กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงการอุดมศึกษา และกระทรวงการต่างประเทศ เช่นเดียวกับการประกอบอาชีพ ที่มีกระทรวงแรงงานเป็นผู้กำกับดูแล ทั้งนี้เท่าที่ติดตามหลายๆโพสต์ก็เป็นเรื่องแนะแนวการศึกษา และการใช้ชีวิตในต่างประเทศ ที่แฝงด้วยประเด็นทางการเมือง โดยเฉพาะสมาชิกกลุ่มบางคนที่หลบหนีอยู่ในต่างประเทศ ก็มีพฤติกรรมชังชาติอยู่แล้ว ก็มีวัตถุประสงค์แอบแฝงเพื่อสร้างความแตกแยก และหมิ่นสถาบันเบื้องสูง กระทรวง ดีอีเอส มีคณะทำงานเพื่อตรวจสอบ และติดตามการกระทำผิดในสังคมออนไลน์อยู่แล้ว ได้กำชับให้ไปตรวจสอบดูว่ามีเนื้อหาที่ผิดกฎหมายหรือไม่ หากพบก็จะดำเนินการทางกฎหมายอย่างเด็ดขาด